คนหลายๆคนไปเข้าใจว่า ต้องแก่ก่อน ค่อยเข้าวัด ค่อยไปรับศีล ก่อนหน้านั้นเราคิดอะไร เราประมาทไปหรือเปล่า ก็ชีวิตเนี่ยเอาจิตเอาแน่นอนกับมันไม่ได้ เรากำหนดกฎเกณฑ์นั้นไม่ได้ ถ้าเราผัดวันประกันพรุ่งนะยุ่งเลยนะยุ่ง เลยไม่มีโอกาสเลยบางคน ไม่มีโอกาส ชวนหัวจิตหัวใจชวนเราเรานี่ชวนเรา คนอื่นมาชักชวนเราก็ถึงได้พูดเปรียบเทียบไว้ว่าบางคนก็ชอบที่จะทำดีนะ แต่ไม่ชวนคนอื่น บางคน ชอบที่จะทำดีแต่ไม่ชวนคนอื่น แต่บางคนชวนคนอื่นตัวเองไม่ทำอืม แต่บางประเภทก็หมายถึงว่าตัวเองทำด้วยชวนคนอื่นด้วย อีกประเภทหนึ่งทีนี้ ที่จะหมดโอกาสเลย จะสัมผัสกับคุณงามความดีจะจะมีศีลมีธรรมก็ประเภทที่ว่า ตัวเองไม่